ท้องร้องโครกครากทำยังไงดี การที่เราท้องร้องโครกครากเนี่ยมันเกิดจากลำไส้บีบตัวเยอะกว่าปกติค่ะ สาเหตุที่เจอบ่อยๆ คืออาหาร โดยเฉพาะน้ำตาล หรืออาหารที่มีความเข้มข้นสูงๆนะคะ อาหารมันแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้กินอะไรเลย กินน้อยทำไมยังเป็นนะ สาเหตุอื่นที่ทำให้เป็นได้ค่ะ สองคือมีสิ่งที่อยู่ในลำไส้เยอะๆ อันนั้นก็คืออุจจาระนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลำไส้บีบตัวได้เยอะ สาม มีการติดเชื้อบางอย่าง อย่างเช่นเชื้อพยาธิหรือการติดเชื้อแบคทีเรีย แบบลำไส้อักเสบเนี้ยค่ะ คุณก็จะมีอาการท้องร้องดังโครกครากได้ แต่พวกนี้ไม่ค่อยเป็นเรื้อรังค่ะ ข้อที่สี่ ลำไส้แปรปรวนนะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลำไส้บีบตัวเยอะกว่าปกติได้ อันที่ห้า คือมีภาวะเครียดค่ะ ความเครียดส่งผลทำให้ลำไส้ทำงานได้แปรปรวนมากขึ้น บีบตัวได้เยอะขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีสาเหตุอย่างเช่น มีลำไส้อุดตันนะคะ ดังนั้นถ้าคุณมีลักษณะดังต่อไปนี้ อย่างเช่น มีน้ำหนักลดเยอะมากด้วยนะคะ มีถ่ายผิดปกติ มีไข้นะคะ หรือรู้สึกว่ามีเลือดจาง อันนี้ควรต้องเจอคุณหมอนะคะ เพื่อตรวจเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าคุณจะปรับด้วยตัวเอง ต้องหากิจกรรมในการผ่อนคลายความเครียดให้ได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีท้องผูกควรต้องแก้ด้วยนะ ถ้าบอกว่าไม่ได้กินอาหารอะไรแล้วยังเป็น ให้ลองปรับตามนี้ หรือว่าไปตรวจเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนย์ด้วยนะคะ